และหมุดหมายหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจีนนิยมเดินทางไปก็คือที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็มีเรื่องน่าสนใจเหมือนกันครับเพราะว่านักท่องเที่ยวจีนที่มาเที่ยวที่ภูเก็ตในช่วงนี้ลักษณะเขาเที่ยวกันเป็นครอบครัวหรือว่ามาส่วนตัวกันมากขึ้นครับหลังจากที่จีนเองก็มีการผ่อนคลายให้นักท่องเที่ยวออกนอกประเทศได้ขณะเดียวกันก็มีความกังวลนะครับว่าหลังมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาจะทำให้ทัวร์ศูนย์เหรียญกลับมาซึ่งเรื่องนี้ภาคเอกชนเขาก็เชื่อว่าเรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญจะยังไม่เกิดขึ้นในช่วงนี้เพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย สองถึงสาม ปีเพราะธุรกิจของคนจีนยังไม่ฟื้นตัวครับ นักท่องเที่ยวจีนที่เริ่มเดินทางเข้ามาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตแบบส่วนตัวหรือมาแบบครอบครัวกันมากขึ้นหลังจีนเปิดประเทศให้พลเมืองของตัวเองออกนอกเดินทางประเทศได้นะครับเพื่อเดินทางออกนอกประเทศนะครับเมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมาก็ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวที่กรุงเทพมหานครเชียงใหม่และภูเก็ตมากขึ้นทำให้หลายฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกตว่าการเดินทางเข้ามาของนักท่องเที่ยวจีนอาจจะมีธุรกิจทัวร์ศูนย์เหรียญแล้วก็ใช้คนไทยเป็นนอมินีกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านกรรมการสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตก็บอกว่าการเข้ามาของนักท่องเที่ยวจีนให้เหมือนก่อนโควิด สิบเก้า ระบาดอาจจะเป็นเรื่องยากครับเพราะว่ายังมีเที่ยวบินเข้ามาน้อยส่วนหนึ่งก็บินตรงกรุงเทพเลยทีนี้หากจะเดินทางมาที่จังหวัดภูเก็ตก็ต้องต่อเครื่องมาลงที่ภูเก็ตและค่าตั๋วก็ค่อนข้างแพงนะครับเรื่องนี้ก็เลยยังเป็นข้อจำกัดให้นักท่องเที่ยวบินมาเนี่ยครับเดินทางยังไม่มากก็ถ้าจะมาก็อาจจะต้องเป็นเที่ยวบินตรงเป็นหลักนะครับ ซึ่งแม้จีนจะเปิดประเทศแล้วนะครับก็เชื่อว่าทัวร์ศูนย์เหรียญที่หลายฝ่ายกังวลจะกลับมาอีกครั้งยังไม่เกิดขึ้นในช่วงนี้เพราะคาดว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย สองถึงสาม ปีเพราะธุรกิจของคนจีนตอนนี้ก็ยังไม่ฟื้นตัวและยังไม่มีกรุ๊ปทัวร์เข้ามาครับ
ไม่ได้อาศัยในเรื่องของการช้อปปิ้งไม่ได้มาในเรื่องของทัวร์เครือข่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่ได้กระทบ ส่วนระยะกลางเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบบ้าง เนื่องจากว่า มีสถานที่ให้บริการบางแห่งในภูเก็ตที่อยู่ในเครือข่ายที่ถูกปิดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในโซนนั้นเองเนี่ยก็คงจะยาก แต่ในขณะเดียวกันเองเนี่ยการช้อปปิ้งเองเนื่องจากมันหายไปนาน สาม ปีเนี่ย ผมว่าโอกาสที่จะกลับมาฟื้นตัวและทำแบบเดิมก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ หลายๆธุรกิจเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปพอสมควร ผมว่ากว่าเราจะเริ่มเห็นลูกค้ากรุ๊ปกลับมาเนี่ยน่าจะต้องสองหรือสามปีครับ กว่าที่เขาจะฟื้นตัวกลับมามาทำธุรกิจครับ
ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าการกลับมาของนักท่องเที่ยวจีนจะไม่มีปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญเหมือนในอดีตครับเพราะนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้ามาส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่ม เอฟ ไอ ที หรือเป็นการเดินทางมาท่องเที่ยวแบบส่วนตัว เป็นการเดินทางมาแบบครอบครัวกลุ่มเพื่อนหรือว่ากลุ่มไมซ์นะครับ ซึ่งก็เป็นกลุ่มนักเดินทางแบบเจาะจง ซึ่งกลุ่มเหล่านี้มีกำลังซื้อสูง ประกอบกับในระยะแรกค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่อนข้างสูง ก็ทำให้ในรูปแบบกรุ๊ปทัวร์นั้นน้อยลง รวมถึงพฤติกรรมการท่องเที่ยวและตลาดนักท่องเที่ยวก็เปลี่ยนไป จึงค่อนข้างที่จะมั่นใจครับว่าทัวร์ศูนย์เหรียญจะกลับมาได้ยากครับ
เป็นการท่องเที่ยวแบบส่วนตัวแบบส่วนบุคคลนะแบบครอบครัวนะฮะหรือไม่ก็กลุ่มไม้นะกลุ่มไม้ก็คือเป็นกลุ่มที่ ที่ใช้ เงินสูงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยรูปแบบทัวร์ศูนย์เหรียญยังไงก็ไม่กลับมานะครับนะเพราะว่ารูปแบบการท่องเที่ยวเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะเพราะฉะนั้นจะเป็นการท่องเที่ยวแบบส่วนบุคคลแบบครอบครัวเล็กนะ แบบกลุ่มไม้นะหรือกลุ่ม เอฟ ไอ ที นะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ย้ำนะครับว่าสถานการณ์ท่องเที่ยวปัจจุบันทุกคนต้องหาทางสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว เพื่อที่จะทำให้นักท่องเที่ยวมีความเชื่อมั่น ว่าเดินทางมาแล้วก็จะเกิดความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน เนื่องจากปัจจุบันตลาดท่องเที่ยวก็มีการแข่งขันสูงครับ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวเกิดใหม่เป็นทางเลือก ก็จะทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวมากขึ้นครับ
ที่เราบอกว่าพอจีนเปิดประเทศแล้วเดี๋ยวนักท่องเที่ยวชาวจีนจะเข้ามามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นที่ว่านี้มากขนาดไหนก็คงจะต้องประเมินคร่าวๆจากตัวเลขที่มีการขออนุญาตทำการบินจากจีนเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับมีข้อมูลจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยที่รายงานออกมาก่อนหน้านี้นะครับระบุว่าในช่วงที่ผ่านมาเอาเฉพาะแค่สามเดือนแรกของปีนี้มีเที่ยวบินที่ขออนุญาตจากจีนเนี่ยครับขออนุญาตเข้ามา หนึ่งพันสามสิบห้า เที่ยวบินนะครับ หนึ่งพันสามสิบห้า เที่ยวบินถ้าเป็นเครื่องบินขนาดกลางความจุสักประมาณสองร้อยที่นั่งตีกลมๆก็ประมาณ สองแสน คน
อืม
ที่จะเข้ามาไทยในช่วงนี้แต่ที่น่าสนใจคือกปท.ยังบอกอีกว่าตอนนี้มีเที่ยวบินจากจีนแจ้งขออนุญาตเข้ามาเฉลี่ยอีกวันละประมาณ สี่สิบ เที่ยวบิน
ครับ
ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงมากและจริงๆนอกจากทางอากาศคุณผู้ชมยังมีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือรถไฟลาวจีนแม้ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ได้วิ่งตรงจากเวียงจันทร์ข้ามไปยังที่คุนหมิงนะครับแต่ว่าชาวจีนเนี่ยสามารถนั่งมาได้ที่พรมแดนหลังจากนั้นก็ข้ามมาฝั่งบ่อเต็นของสปป.ลาวแล้วก็นั่งเข้ามาอาจจะมาผ่านทางด่านหนองคายนั่นก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ชาวจีนนักท่องเที่ยวนักธุรกิจจะเข้ามาในบ้านเราดังนั้นก็มีการประเมินว่า
อืม อืม
สองถึงสาม เดือนนับจากนี้น่าจะหลายแสนคนที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยด้วยนะครับ
ค่ะ